ภูมิปัญญาในสมัยสุโขทัย นะคะ เรามาต่อนะคะ การสร้างทำนบกั้นน้ำ หรือที่เรียกว่าเขื่อนนะจ๊ะ มีชื่ออีกหลายชื่อ นะคะ ชื่อว่าอะไรบ้าง นะ ชื่อว่าอะไรบ้าง เราเรียกว่าสริพงษ์นั่นเองค่ะนะ สริพงษ์นะคะ เขียนแบบนี้นะคะน้องๆ สริพงษ์ค่ะ หรือจะเรียกว่าทำนบพระร่วงนะคะ ทำนบพระร่วง อ่า เป็นการแก้ไขความแห้งแล้ง เนื่องจากสาเหตุทำเลที่ตั้งของราชธานีของอาณาจักรสุโขทัยนั้นนะคะ เอ่อ ก็จะมีการ มีความแห้งแล้งเนาะนะคะ ด้วย อ่า เรามีการแบบว่าใช้ระบบนะคะ ชลประทานเข้ามาช่วยค่ะ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สาม นั่นเองค่ะ เกิดขึ้นในสมัย รัชกาลที่สาม นั่นเองค่ะ นะ นะ ตรงนี้คือรัชกาลที่สาม ในสมัยอาณาจักรพ่อขุนรามคำแหงนั้น เอ่อ ในสมัยอาณาจักรสุโขทัยนั้นก็คือ พ่อขุนรามคำแหงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สิบค่ะ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ นโยบายหนึ่งด้านเศรษฐกิจคือการส่งเสริมการค้าแบบเสรีนั่นเองค่ะ เสรี รัฐไม่เรียกเก็บภาษีผ่านด่านค่ะ ที่เรียกว่าจังกอบ ทำให้ประชาชนมีอิสระในการค้าขาย และยังมีตลาดที่สำคัญแห่งหนึ่ง มีชื่อว่าประสานค่ะ ถ้าใครตอบได้ตอบก่อนครูเลยได้นะ ต่อไป สิบเอ็ด ค่ะ ซากเตาอะไรเอ่ย ซากเตาที่ทำให้เราทราบว่าสุโขทัยมีหัตถกรรม หรือการทำมือที่สำคัญอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ เราจะเจอซากเตา ทุเรียงค่ะ ซากเตาทุเรียงนี้ทำให้เราทราบว่าในสมัยสุโขทัยมีงานหัตถกรรมทำมือที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เรียกว่า เครื่องสังคโลกค่ะ ข้อ สิบสอง นะคะ การประดิษฐ์ นะคะ อ่า ข้อที่ สิบสอง ค่ะ การประดิษฐ์ ลายสือไทย ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกค่ะ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเกิดจากการนำเอาอักษรขอมและมอญโบราณมาปรับปรุงนะคะ เป็นภูมิปัญญาด้านภาษาและวรรณกรรม ส่งผลให้เรามีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาตินั่นเองค่ะ ข้อสิบสามนะคะ กษัตริย์ในการปกครองแบบธรรมราชา จะมีพระนามเหมือนกันในทุกพระองค์ว่า พระมหาธรรม พระมหาธรรมราชาค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ กษัตริย์ในการปกครองแบบธรรมราชา จะมีพระนามเหมือนกันทุกพระองค์เลยค่ะ นะ เอ่อ คือพระมหาธรรมราชานั่นเองค่ะ วรรณกรรมทางศาสนาที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อในสมัยสุโขทัยตอนปลายนะคะ ก็คือไตรภูมิพระร่วง เต ภูมิกถา วรรณกรรมทางศาสนาที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อในสมัยสุโขทัยตอนปลายนะคะ ก็คือชื่อนะ ชื่อ ชื่อวรรณกรรมนะคะ ไตรภูมิพระร่วง หรือเตภูมิกถานั่นเองค่ะ ข้อสิบห้าค่ะ ข้อสิบห้านะคะ อะไรที่บอกเล่าเรื่องราวสุโขทัยในอดีตนะ เออ อะไรนะคะ บอกเล่าเรื่องราวสุโขทัยในอดีตได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหง บอกเล่าเรื่องราวสุโขทัยในอดีต มีบางตอนระบุถึงความอุดมสมบูรณ์ของสุโขทัยไว้ว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าว หลักฐานนี้ยังมีความเชื่อถือมาก เพราะเป็นอักษรนั่นเอง ก็จะเล่าถึงบ้านเมือง ขนบธรรมเนียม ความเป็นอยู่ ภาษา วัฒนธรรม การปกครองแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะ เจดีย์ทรงสุโขทัยแท้ พบในสมัยสุโขทัยตอนปลายค่ะ มีชื่อว่า ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ทรงพุ่มข้าวบิน ส่วนเจดีย์ที่พบในสุโขทัยตอนต้นนั้น มีชื่อทรงว่าทรงลังกาค่ะ ทรงลังกานะคะ หรือทรงระฆังคว่ำนะ อันนี้ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อนี้นะ เจดีย์ทรงสุโขทัยแท้ พบในสมัยสุโขทัยตอนปลาย มีชื่อว่าทรงพุ่มข้าวบินนะคะ หรือทรงดอกบัวตูม อันนี้ ทรง ดอกบัวตูม เจดีย์ ส่วนเจดีย์ที่พบในสุโขทัยตอนต้นนั้น มีชื่อว่าทรงลังกา หรือที่เรียกว่าทรงระฆังคว่ำ ทรงระฆังคว่ำนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดนะคะ พระราชพิธีหรือพิธีนะคะ ในสมัยสุโขทัยที่เกี่ยวข้องกับการบูชาสายน้ำแสงสีในสมัยสุโขทัย คล้ายกับประเพณีไทยในสมัยอยุธยา เอ่อ ขอโทษค่ะ เอาใหม่อีกรอบนึงนะคะ พระราชพิธี พิธีในสมัยสุโขทัยที่เกี่ยวข้องกับการบูชาสายน้ำแสงสีในสมัยสุโขทัยคล้ายกับประเพณีไทยในปัจจุบันที่ชื่อว่าประเพณีลอยกระทงค่ะ ประเพณีลอยกระทง เผาเทียนเล่นไฟ ลอยพระประทีปนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สิบแปดนะ องค์การนะคะ ยูเนสโก นะคะ องค์การยูเนสโก เอาเป็นว่าเดี๋ยวครูเขียนใหม่นะ ยู เอ็น นะคะ องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยให้เป็นมรดกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ค่ะ นะ ต่อไปข้อสิบเก้าค่ะ หากเราไปทัศนศึกษา หากเราไปทัศนศึกษายังโบราณสถานที่สำคัญ เช่น ที่จังหวัดสุโขทัย หรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราควรกระทำสิ่งเหล่านี้หรือไม่นะคะ แต่งกายสุภาพเราควรทำไหม ควรทำ แล้วก็ทำไมเอ่ย เราควรแต่งกายสุภาพรู้กาลเทศะนะคะ ส่วนปีนป่ายกำแพงหรือสิ่งปลูกสร้าง ถ้าเป็นน้องๆควรทำไหมคะ ไม่ควรนะ โอเคค่ะ อ่ะ เอาเป็นว่า อ่ะ เรามา สำหรับคลิปนี้นะคะ แค่นี้นะ